One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่สุขคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงหมอมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ห่างหายกันไปหลายวันนะครับไปเที่ยวเมืองหลวงเบอร์ลินหรือว่าเมืองหลวงประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ ไปสี่คืนห้าวันนะครับไปถึงก็ออกล้อออกเที่ยวเป็นเมืองใหญ่ ตื่นหูตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะคะเป็นครั้งแรกของโตโต้ที่ไปเที่ยวเมืองเบอร์ลินนะคะ เป็นเมืองใหญ่แล้วก็ตึกรางบ้านช่องสถาปัตยกรรมบ้านเรือน ผู้คนโบสถ์เก่าอาคารเก่าแก่เยอะมากเหมือนกันนะคะ ห้าวันก็เห็นหลากหลายทางนะคะสำหรับรอบๆกรุงเบอร์ลิน ทั้งไปรถไฟใต้ดินทั้งบนดินทั้งรถทัวร์ออกมุมนู้นออกมุมนี้ทั้งเดินกันบางวันสิบกว่ากิโลเมตรก็ว่าได้ค่ะก็ถือว่าเต็มที่จริงๆนะคะช่วงฤดูร้อนนะคะของยุโรปก็ยังอากาศดีอยู่ก็ออกหาเที่ยวตรงนู้นที่ตรงนี้ที่สลับกันไปนะคะที่ไม่ได้มานั่งคุยกันก็หลายวันมาแล้วนะคะถ้ามีเรื่องราวอะไรก็จะมาคุยเหมือนเดิมอย่าเพิ่งลืมกันนะคะแล้วก็จะทยอยลงคลิปสวยๆวิดีโองามๆที่เที่ยวกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีค่ะทยอยลงไปเรื่อยๆค่ะก็ฝากติดตามฝากชมด้วยนะคะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่มาจากฝั่งทางตัวต่อหรือว่า TikTok นั่นเองนะคะที่มาติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะทักทายกันช่วงเที่ยงค่ะทุกคนกินข้าวเที่ยงกันหรือยังเอ่ย ขนมอะไรนะข้าวต้มมัดค่ะข้าวต้มกล้วยนะคะสองกีบนี้อุ่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะกินกับกาแฟเข้ากันไม่เข้ากันก็ลงท้องเดียวกันนะคะอาหารเที่ยงก็จะประมาณนี้ค่ะช่วงเช้าก็ไปทำงานทำความสะอาดบ้านเพื่อนพ่อใหญ่ สามสี่ ชั่วโมงปั่นจักรยานกลับมาก็มาเสียงแหบเสียงแห้งมาเป็นหวัดคัดจมูกอีกแล้วค่ะอากาศทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์วันนี้ก็ช่วงบ่ายสูงสุดก็ยี่สิบกว่าองศาอยู่นะคะแต่แสงแดดหายไปแล้ว ลมนิดนึงครึ้มครึ้มลมลมก็ถือว่าเย็นหน่อยนึงโตโต้ก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะบ่ายโมงก็ว่าจะพาพ่อใหญ่ปั่นจักรยานไปทางเหนือทางใต้ของเมืองหน่อยนึงวนแถววงแหวนรอบนอกหน่อยแกก็อยากจะปั่นจักรยานวันนี้ค่ะใส่แบบนี้ใส่กางเกงขาสั้นหนาวก็รูดซิปเข้าร้อนก็รูดซิปออกช่วงนี้อากาศยังดีๆก็จะได้เห็นการท่องเที่ยวทางนู้นทางนี้สลับไปด้วยเหมือนเดิมนะคะกลับมาถึงบ้านก็พากันมาป่วยมาไข้อยู่สองวันสามวันค่ะอากาศมันเปลี่ยน มีเรื่องจะคุยให้ฟังนะคะ สามวันติดต่อกันที่กรุงเบอร์ลินเลยบ่ายขึ้นมาอากาศสามสิบกว่าองศาฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันนะคะมีวันหนึ่งสามสี่สามห้าองศา พ่อใหญ่แกก็มีโรคประจำตัวนะครับเป็นเบาหวานนะคะเดินวนไปเมืองทางนู้นทางนี้เข้าร่มบ้างอะไรบ้างวันนั้นก็เป็นวันที่ไม่มีลมเลยก็แดดร้อน แล้วก็เราก็ไปด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินซะส่วนมากนะคะรถไฟใต้ดิน รถไฟใต้ดินก็มีแอร์ก็เหมือนไม่มีนะคะมีแอร์ลมข้างๆตัวรถหน่อยเดียวแล้วก็ข้างในอบมากนะคะต่อสายนู้นลงสายนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งของเมืองค่ะถ้าเราจะเดินเกินไปมันก็ไม่ไหวเพราะใหญ่ก็จะเป็นลมเอาเราก็ห่วงหน้าห่วงหลัง แก ทั้ง ทั้งที่โตโต้เองก็กรอกน้ำเตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมอะไรกันไปหมดนะคะบางครั้งร่างกายของแกนะคะแต่แกก็เป็นมาแล้ว ยี่สิบเกือบสามสิบปีได้แกก็ตรวจเองเช็คเลือดเองตรวจ ฉีดเข็มเองอะไรเองต่างๆของแกก็สแกนผ่านมือถือก็มีตัวเซ็นเซอร์ตรงแขนตรงอะไรปักไว้นะคะ วันนั้นเป็นร้อนจัดจริงๆ ดื่มน้ำแล้วก็ไม่ไหวแกก็เบาหวานก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันก็สัญญาณเตือนที่โทรศัพท์ปี๊ดปี๊ดเราก็ตกใจตื่น เราก็ตื่นด้วยตลอดทุกครั้งนะคะตื่นตัวนะคะเราไปเมืองไหนประเทศไหนเราก็จะ ถามแกไว้ตลอดว่าเบอร์ฉุกเฉินมันคือเบอร์อะไรสำหรับประเทศนี้เมืองนี้มันจะได้เรียกง่ายๆเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาอย่างไปเมืองไทยโตโต้ก็บอกแกนะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งก็คือเบอร์ฉุกเฉินของประเทศฉันนะเธอถ้าเกิดอะไรขึ้นสำหรับฉันอะไรอย่างนี้เธอก็โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยมันก็จะผ่านไปหาตำรวจก่อนอะไรกวนเขาก็คงได้ภาษาอังกฤษอยู่แกก็บอกที่นี่ก็หนึ่งหนึ่งสองซะส่วนมากฮอลแลนด์ก็หนึ่งหนึ่งสองนะคะแล้วก็ ทางเยอรมันก็เบอร์เดียวกันค่ะเป็นเบอร์ฉุกเฉินอาจจะผ่านไปทาง ไอโอเปอเรเตอร์แล้วก็ผ่านไปทางตำรวจทางอะไรก่อนเหมือนกันนะคะหนึ่งหนึ่งสองนะครับเหมือนกัน โตโต้ก็กลัวก็ถามแกไว้แต่โชคดีก็ไม่ได้เกิดเหตุอะไรหนักมากแกก็เบาหวานขึ้นเบาหวานลงต่ำแกก็มีน้ำตาลก้อนอัดเป็นเม็ดพกไป เราก็รีบให้แกกินขนมกินคุกกี้กินน้ำกินอะไรไปก็พากัน เดินไปจนถึงกว่าบางจุดก็ ไม่ไม่ใช่ว่าจะมีคาเฟ่ร้านอาหารเยอะเหมือนฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะครับพูดก็พูดเถอะเราอาจจะไม่ใช่ไปทางโซนมันมันเป็นโซนทางท่องเที่ยวก็จริงแต่เป็นนอกเมืองหน่อยนึง กว่าจะมาถึงตรงร้านอาหารก็ทั้งร้อนทั้งเหงื่อท่วมตัวโชคดีว่าแกพกร่มไปด้วยนะเพราะใหญ่แกมีร่มเล็กๆอยู่นะคะ กันรังสี ยู วี อะไรของประเทศไทยที่ซื้อไปนะคะที่ซื้อมา แกก็กางร่มนะคะก็เดินตามหลังกันไปโตโต้ก็ ไม่ได้พกพัดนะคะ ถ้าไปบ้านเรารอบนี้จะซื้อพัดอยู่หรอกค่ะพัดใหญ่ๆแล้วก็พัดลมที่เป็นแบตเตอรี่นะคะอาจจะพก ทีนี้จะซื้อมาจากทางบ้านเราด้วยหรือว่าจะหาซื้อทางนี้ก็ค่อยว่ากันนะคะพัดลมแบบพกพามีแบตเตอรี่มันก็ยังช่วยได้บ้างอยู่เหมือนกันนะคะ โชคดีว่าไปเจอคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งริมฝั่งแม่น้ำพอดีเห็นคนนั่งกันเราก็เลยไปพอดีก็ไปนั่งคาเฟ่เขาไม่มีพัดลมไม่มีอะไรเป่าเลยนะคะวันนั้นก็เป็นดันว่าเป็นวันที่ลมนิ่งมากแล้วก็อู้มากในคาเฟ่ทีนี้เมนูอาหารแข็งๆใหญ่ๆนะคะแข็งๆเหมือนกระดาษลังอ่ะโตโต้ก็พัดให้แกพัดให้แกพัดให้แกแล้วก็สั่งเครื่องดื่มมาดื่มกันนะคะพัดไปพัดมาแกก็เลยค่อยยังชั่วก็เลยปกติก็เลยได้สั่งอาหารเข้ามากินหน่อยนึงนะคะเพราะว่ามันไม่นานก็จะกินข้าวแล้วอะไรแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลยเดินกันต่อพอเดินกันต่อไปเจอร้านไอศครีมแกก็เลยซื้อไอศครีมกิน ก็ค่อยยังชั่วค่ะทุกคนก็เลยค่อยๆพากันไปสถานีรถไฟใต้ดินค่อยกลับโรงแรมกันก่อนเข้าไปพักโรงแรมกันสักระยะหนึ่งก่อน เรื่องโรงแรมก็เหมือนกันนะคะโชคดีว่าแฟนเปลี่ยนโรงแรมช่วงแรกๆที่จองโรงแรมกัน เป็นโรงแรมแบบไม่มีแอร์เมืองนอกนะต้องดูดีๆนะคะยิ่งฤดูร้อนถ้าโรงแรมไม่มีแอร์นี่หน้าตรงหน้าต่างบางครั้งก็เปิดไม่ได้หน้าต่างโรงแรมก็จะอบจะอ้าวจะร้อนมากนะคะโชคดีว่าแฟนเปลี่ยนโรงแรมเป็นโรงแรมที่มีแอร์ก่อนนะคะ พอเข้าห้องปุ๊บแอร์เย็นฉ่ำรอเราเลยเพราะเขาให้คีย์การ์ดเราไว้สองใบเราก็เสียบคีย์การ์ดใบหนึ่งไว้ตลอดเราก็เปิดแอร์ไว้ตลอดเลยขาดไม่ได้จริงๆนะคะยิ่งไปบ้านเราเมืองไทยนะคะโชคดีว่าส่วนมากกลับเข้าโรงแรมปุ๊บแอร์ก็จะเย็นฉ่ำรอเราเลยแล้วก็มันก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีไอ เซเว่นอีเลฟเว่นเอ่ยอะไรเอ่ยบ้านเรามันเย็นฉ่ำนะคะถึงเราจะเดินเที่ยวข้างนอกเหงื่อแตกท่วมหัวขนาดไหนพอเราเข้าเซเว่นไปเราก็ห้านาทีสิบนาทีเราก็ค่อยยังชั่วนะคะเราโล่งออกมาเราก็ค่อยออกมาเดินข้างนอกกันใหม่นะคะแล้วก็ห้างของบ้านเราก็เปิดแอร์ซะเย็นสบายแกบอกว่าห้างที่นี่ บางห้างก็เย็นบางห้างก็ไม่เย็นทั่วไปนะครับเพราะว่าบ้านเมืองเขาส่วนมากเขาอยู่กับฤดูหนาวมากกว่าฤดูร้อนร้อนเต็มที่ก็บางปีก็บางประเทศก็เดือนเดียวสองเดือนสามเดือนก็ว่ากันไป ร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนมากร้อนขึ้นเต็มที่ที่เห็นสามสิบกว่าองศาก็เพิ่งเห็น สองสาม วันที่ผ่านมานะคะหลังจากก่อนหน้านั้นก็ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด อะไรมันก็จะอยู่ราวๆนี้กลางคืนมาก็จะลงมาเหลือ สิบ องศา สิบเอ็ด องศา เก้า องศาก็ว่ากันไปพอมาเจอปุ๊บ นี่แหละความโชคดีอันหนึ่งที่แกเปลี่ยนโรงแรมถ้าไม่เปลี่ยนโรงแรมแกคงนอนไม่ได้เลยล่ะครับเพราะมันจะอบไหนจะอบไหนจะลม ไม่ผ่านไหนจะนิ่งแบบนี้ โชคดีจริงๆแกเปลี่ยนโรงแรมทันพอดีนะคะก็เลยได้เปิดแอร์กันตลอดก็เลยนอนสบายหน่อยหนึ่งนะคะหลากหลายประเทศนะคะโซนทางยุโรปโรงแรมที่ไม่มีแอร์น่ะเยอะมากเพราะว่าบางโรงแรมเขาใช้ตึกเก่าอาคารเก่าเป็นร้อยๆปีเขาจะมาเขาจะไม่เจาะไม่เจาะไม่ติดไม่อะไรเลยนะคะมันจะเสียบรรยากาศของอาคารเก่าๆของเขาก็อยากคงความเก่าแก่สไตล์เดิมๆไว้นะคะเราเข้าใจเขาอยู่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้เจอความร้อนนานๆเหมือนทางบ้านเรานะคะ นี่ก็ลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอากาศสรวนปวนแปรพากันมาเป็นไข้หวัดกันติดต่อกันอยู่สองสามวันนะครับเพราะทั้งนั่งรถไฟตรงนู้นตรงนี้ทุกวันนี้โควิดก็ยังไม่ได้หายไปนะคะแค่เราคิดว่ามันไม่มีเฉยๆแต่มันก็ยังมีอยู่ทุกวันนี้เป็นหวัดก็ไม่ได้ตรวจหรอกค่ะว่าเป็นโควิดหรือเปล่า แต่ก็พยายามดื่มน้ำร้อนเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็กินยาพาราบ้างทิฟฟี่บ้างอัดเข้าไปก็เลยพออยู่ได้ก็เลย พอโล่งค่ะยังไงก็ติดตามคลิปกันไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งลืมกันนะคะมีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะมีความสุขกันทั่วหน้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย